นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ เชื่อพี่ ไอ้หนู ไปทำไมทีมไร้แชมป์เจมส์ยุไรเลือกเรือดีกว่าปืน เดวิดเจมส์อดีตโกลทีมชาติอังกฤษ แนะนำดีแคนไรท์กัปตันเวสต์แฮมยูไนเต็ดย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าไปทีมไร้แชมป์อย่างอาร์เซนอล ไรกำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายสังกัดโดยปืนใหญ่เตรียมยื่นข้อเสนอหนที่สามขณะที่เรือใบสีฟ้าก็พร้อมกระโดดเข้ามาแย่งลายเซ็น เจมส์กล่าวว่าทำไมเขาถึงอยากเล่นให้กับอาร์เซนอลล่ะทีมหนึ่งคือแชมป์ยุโรป เอฟ เอ คัพและพรีเมียร์ลีก ส่วนอีกทีมไม่มีอะไรทั้งนั้น ผมอยากให้เขาย้ายไปต่างประเทศมากกว่าเพราะเขาจะไม่เจอกับทีมที่อาจจะต้องการเอาชนะเวสต์แฮมและมันน่าจะเป็นสิ่งที่แฟนเวสต์แฮมมากมายไม่ชอบใจนัก ดีแคนคือแข้งระดับท็อปและแมนซิตี้คือทีมที่เก่งที่สุดในยุโรปและบางทีอาจเป็นทีมที่เก่งที่สุดในโลกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหากชนะครับเวิลด์คัพ หากดีแคนเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งนี้ก็เพราะเขาสมควรได้รับมันแล้วหากมันเกิดขึ้นก็ขอให้เขาโชคดีนะ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของเดวิดเจมส์ที่ออกมาบอกถึงรุ่นน้องว่าให้เลือกเรือดีกว่าปืนนะไอ้หนู ปัดตก ฟิลิปปัดพี่เสือขอสู้ต่อในทัพเรือ เดลี่เมลสื่อเมืองผู้ดีอ้างว่าคาวินฟิลิปกองกลางตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการอยู่กับสโมสรต่อไปแม้ได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิก มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากแชมป์บุนเดสลีกาอย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าเขาไม่ต้องการย้ายไปยังเมืองเบียร์ รายงานอ้างว่าฟิลิปยังพร้อมสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงในฤดูกาลหน้า แม้ประสบความยากลำบากนับตั้งแต่ย้ายมาจากลีดยูไนเต็ด เรือใบสีฟ้ากำลังจะได้มาเตโอ โควาซิชมาจากเชลซีด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาทดแทนตำแหน่งของอินครายกุดูกันที่จะย้ายไปบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัว เรียกว่างานนี้ฟิลิปก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะถ้าหากนายจะต้องแย่งตัวจริงแต่ยังไงแฟนๆยังไงก็ขอให้แฟนๆคอยเอาใจช่วยฟิลิปด้วยละกันครับ เช็คฟิตโควาซิช เข้าตรวจร่างกายจ่อเปิดตัวแข่งรายไม่เรือ มาเตโอ โควาซิชเข้ารับการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อปิดดิวย้ายจากเชลซีด้วยค่าตัวรวม สามสิบ ล้านปอนด์ กองกลางชาวโครเอเชียบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วโดยค่าตัวของเขาจะมาได้แบบจ่ายก่อน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์และพ่วง add-on ไว้อีก ห้า ล้านปอนด์ ตอนนี้โควาซิชก็จะเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนปิดดิวกลายเป็นนักเตะคนใหม่ให้กับเรือใบสีฟ้าและเป็นการเสริมทัพรายแรกของพวกเขาในซัมเมอร์นี้ สัญญาของโควาซิชกับเชลซีเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและไม่มีการยื่นสัญญาใหม่ให้นักเตะ ทำให้เขาเตรียมปิดฉากการค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ แข่งวัย ยี่สิบเก้า ปีผ่านการเล่นให้กับสิงห์บลูมานานกว่า ห้า ปีและลงสนามไปทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเอ็ด นัด นอกจากนี้ยังคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกและแชมป์สโมสรโลกติดมือมาด้วย เขากลายเป็นนักเตะรายล่าสุดที่ย้ายออกจากเชลซีที่กำลังทยอยระบายนักเตะออกจากทีม โดยเอ็นโกโลกองเต้ย้ายไปเล่นกับอัลอิติฮัดแล้ว ไคฮาแวตก็เตรียมจะไปอยู่กับอาร์เซนอลขณะที่คาลิดูคูลิบาลีฮาคิมซีเยกและเอดูอาร์เมนดี ก็กำลังจะเก็บของขอโยกไปลุยลีกซาอุดิอาระเบียเช่นกัน และนี่ก็เป็นขุนพลรายล่าสุดที่เข้ามาเสริมทัพเรือใบสีฟ้ารอแค่วันเปิดตัวเท่านั้น แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยิ่งไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือ พวกเดียวกัน